คนตาบอด กับคนที่ตาไม่บอด ไม่เท่ากัน ถูกต้องไหม คนตาบอดกับคนตาที่มองตาเห็นเนี่ย มันเท่ากันไหม เพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันถ้าคนระหว่างคนที่ตาบอดกับคนที่ตาไม่บอดเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องกันเลย เช่นเดียวกัน วัลลซีนอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติวะลัลมุซี เช่นเดียวกับที่ผู้ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala แล้วทำความดีมันจะเท่ากันไหมกับคนที่ทำความชั่วและไม่ได้ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala อันนี้เอาหลักฐานที่สติปัญญาด้วยแล้วก็พูด ใจต่อใจ ใช้ใจให้ใจตัดสินใจเลยว่าตกลงจะเป็นคนที่ศรัทธาต่อ Allah แล้วทำความดีต่อ Allah หรือจะเป็นคนอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ศรัทธาต่อ Allah แล้วก็จะทำอะไรได้ทั้งหมดเลยบนโลกนี้อยากจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจเพราะคนเวลาที่มันไม่มีอีหม่านมันจะทำอะไรก็ได้ สองฝั่งเนี้ยระหว่างสองด้านเนี้ยลองใช้หัวใจและสติปัญญาคิดดูว่าฝั่งไหน ที่สมควรจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่ากันและมันเท่ากันไหมระหว่างสองฝั่งนี้ ฮะ ระหว่างคนที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิต อยู่กับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำความดีหวังในการตอบแทนจากอัลลอฮฺแล้วคิดว่าพอถึงตัวเองถึงเวลาที่ตัวเองกลับไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานสิ่งต่างๆที่พระองค์สัญญาเอาไว้กับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่มีอัลลอฮฺ ใช้ชีวิตทุกวันนี้ไม่มีจุดประสงค์ ยังตอบไม่ได้เลยว่าตายแล้วจะไปไหน แล้วใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ แล้วแต่อารมณ์จะพาไปแล้วแต่ชัยฏอนจะพาไปแล้วแต่กระแสจะพาไปล่องลอยไป ไร้ ความคิด ที่ชัดเจนว่าตัวเองคือใครแล้วตัวเองจบแล้วจะไปไหน ก็เลยใช้ชีวิตแบบทุกวันที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเท่ากันไหม ให้ใจคิดดู <laughs> ให้ใจแบบคิดแบบง่ายๆไม่ต้องใช้ตรรกะเยอะแยะเอาให้ดูระหว่างคนสองประเภทว่าชีวิตของคนสองประเภทนี้ คนที่มีความศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเขาใช้ชีวิตยังไง กับคนที่ไม่มีอัลเลาะห์ตะอาลาเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วเลือกเอาเองว่าแบบไหนที่มันสมควรจะเป็นชีวิตที่มีความสุขมากกว่าและประสบความสำเร็จควรจะเป็นชีวิตที่เราเลือกให้เป็นเส้นทางในการมีชีวิตของเรามากกว่า อัลเลาะห์ตะอาลาถาม ตอบก็ไม่ใช่ถามคือบอกให้ได้คิดและพระองค์ก็บอกว่ากะลีลัมมาตะตะซักกะรูน น้อยคนมากที่จะเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้ คนที่จะถอดบทเรียน คนที่จะทำความเข้าใจคนที่จะอยู่นิ่งๆแล้วคิดวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาแบบนี้ มีกี่คน